ได้เลิกปลูกหอมแดงแล้วนะครับ เป็นวันที่2ที่เรา เริ่มปลูกเมื่อวานนี้ปลูกผักบุ้งแดงหรือผักบุ้งนา วันนี้ปลูกหอมแดง เราจะไม่ เอาหัวเราจะเอาใบนะครับ เอาใบเอาลำต้นนะครับ เพื่อที่จะ นำมาใช้หรือนำไปขาย ทดลองปลูกนะครับทดสอบ การปลูกหอมแดงเพื่อใช้ลำต้นเนี่ย ดูหลังจากที่ปลูกไปแล้ว วันนี้วันที่ 15 ก็ประมาณสิ้นเดือนนะครับ ดูว่าหอมแดงเราจะเป็นอย่างไร ติดตามนะครับผม